สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา สมเด็จเกศไชโย เกศชั้น นะครับ สมเด็จเกศไชโยเกศชั้น เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมเลยนะครับ เกศชั้นเนี่ย เป็นพระที่มีลักษณะเนื้อหามวลสารนี่ลอยเลยทีเดียว พ่อใหญ่มหาจึงเอามาให้ ชม กันอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ องค์นี้ผ่านการใช้มา พอสมควรนะครับ ผ่านการใช้มา เนื้อนี่หนุกนุ่มนะเพื่อนๆองค์นี้ นี่คือพระพักตร์ เกศสะบัดนะอ่อนช้อยเป็นธรรมชาติที่เราเห็นนี่คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆนี่ซุ้มระฆังนี่หลุดออกไปบางส่วน เนี่ยดู ดูเนื้อนี่สำคัญ เห็นไหมครับไหลตกทั้งสองข้างนะครับเนี่ย <coughs> ไหลตกทั้งสองข้าง ที่เราเห็นเนี่ยนี่คือฟองเต้าหู้นะเพื่อนๆ คาบไข่ คาบไข่พระกุพระเก่านะ เนี่ยเม็ดพระธาตุนี่ลอยฟูขึ้นมาให้เห็นเลยนะเพื่อนๆ งามแท้นะองค์เนี้ยงามแบบบ้านๆ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ดูเม็ดพระธาตุนะครับ บ่อน้ำตาเนี่ยเพื่อนๆ <coughs> โบราณเรียกว่าบ่อน้ำตาคือตัวนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นเป็น พวก พุทธคุณ เศษไม้มงคลนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้นำมาเป็นส่วน กดลงไปในบล็อกพิมพ์ พิมพ์ต่างๆมากมายนะเพื่อนๆ แต่เราก็ พิจารณาดู เนื้อหา ที่สวยงามนะครับเห็นไหมครับบ่อน้ำตา ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียก <coughs> คือตัวนี้นะครับเรียกว่าบ่อน้ำตา นี่คือด้านหลังนะเพื่อนๆด้านหลัง ดูเล็กดูน้อยดัดแปลก ตกแต่งเปลี่ยนแปลง อย่างเป็นธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามถ้าหากว่า เป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้างเก่าทันยุคนะเพื่อนๆเนี่ยเราดู ความงามที่เป็นธรรมชาติ หาดูหา หาดูหาชม หามองไม่ได้อีกแล้วนะครับ งามมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็ดู ดูความงาม ของมวลสารนะ ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ตกผลึกนี่ใสเป็นแก้วเลยนะแต่ละก้อนเนี่ยเห็นไหมครับ ความงามของท่านนะ เป็นสมเด็จเกศไชโยนะครับ องค์นี้ถ้าหากว่าเป็นสมเด็จวัดระฆัง เนื้อหาขาวงาช้างมด เม็ด เศษอิฐผสมกอกำแพง หรือว่าพระเกจิอาจารย์ เกือบ มากมายนะครับ เกจิอาจารย์ที่ท่านได้กล่าวถึง หลากหลาย เราก็แยกแยะ วิเคราะห์ประมวลค่าเป็นของเราเองนะเพื่อนๆ <coughs> เรามาดูด้านหน้า เราดูกันแบบใกล้ๆกันนะครับทีนี้ เนี่ยเพื่อนๆดู ดูมวลสาร เรา ค่อยๆดูกันไปนะครับนี่เรามาดู มือขวาทาบมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตัก เหมือนเดิม พระแท้เนี่ย แท้ที่องค์พระนะเพื่อนๆนี่เรามาดู รูปหล่อหลุมหรือว่าส่วนต่างๆวางแผน เอาไว้แล้วว่า พระเก่า ในยุคต้นน่ะสมควรจะเป็นยังไง แล้วก็พระยุค กลางยุคปลายจะเป็นยังไง นี่เราเห็นคราบแคลไซต์ขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คราบแคลไซต์ขึ้น สามก้อนนี้ อยู่ด้านหลังก็เป็น โซฟา สำหรับ เพื่อนต่างมิติที่มาคอยนั่งก็เห็นนะเพื่อนๆเนี่ย คล้ายคล้ายมันกับว่าสิ่งของวางอยู่บนโต๊ะนะ ด้านหลังเป็นโซฟาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นลักษณะการ ทำงานที่ งดงามนะครับองค์เนี้ย เป็นการประสาน กันอย่างรู้ตัว แล้วก็ ปฏิบัติได้ นะ เป็นเป็นแบบนั้นให้เพื่อนได้ดูนะครับ เพราะความงาม เราดู ดูความงามที่เป็นธรรมชาตินะพยามาชอบดูนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทานี่ เป็นความงาม ดังแก๊กแก๊กเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เกตโย เกตชั้นนิยม เนี่ย ถ้าเราโยนใส่กระเบื้องดัง กลิกกลิกกังวานเลยนะ เรามาดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเม็ดกรวดเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทานี่ ค่อนข้างครบนะครับองค์เนี้ย ครบสูตรเลยทีเดียว หาดูหาชมยากนะ ถ้าไม่มีจังหวะ ดีๆเราก็จะไม่ได้ดูได้ชมท่านนะ ไม่ได้ชมบารมีท่านนี่เห็นไหมเพื่อนๆเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทานี่ ครบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแคลไซต์อนาคตขึ้นผุดเป็น เป็นฐานรองเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดแดงเม็ดเทานี่ ภายใน ภายในร้อยปีสองร้อยปีที่เรามีพระสมเด็จ เราจะเห็นลักษณะเนี่ยเรียกว่าดินหลักเมือง เรียกว่าดินหลักเมือง เรามาดูว่า พระแท้นี่เป็นเช่นไรนะครับ ความงามของท่านเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดเทาเนี่ย เจอเยอะนะครับองค์เนี้ย เรียกว่าเกศชโยเกศชั้นนิยมเนี่ยผู้คนก็ต่าง จับจ้องมองหานะเพื่อนๆ <coughs> เรามาดูด้านข้างกันนะ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ คล้ายกับเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆ คล้ายกับแก้วเลยนะครับด้วยความงามของท่านนะ กลุ่มนี้เนื้องอกเยอะกันเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เขางอกกันเองนะครับเนื้อด้านในเขางอกปฏิกิริยาทางเคมีเขางอกขึ้นมาเขาเองเลยนะ ขาวโพลนเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ